ตอนนี้นะครับผมได้โดนปลาชะโดใหญ่กัดนะครับ แต่ว่าติดป่าบัวครับเอาขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ถึงต้องลงน้ำนะครับ ต้องลงน้ำไป ลากขึ้นมานะครับนี่ตอนนี้ ผมได้ลงน้ำไปแล้วครับ ลงน้ำก็จะมี จุดลึกนะครับตรงนี้ครับผมป่าบงป่าบัวพันแข้งพันขาครับแต่จมแหล่ไม่จมแหล่ครับไม่ได้ว่ายน้ำนานนะครับนี่ก็ลงไปเช็คสายนะครับดึงสายนะครับผมให้น้ำฝนถือคันไว้นะครับ ดึงสายนะครับตอนนี้ให้น้ำฝนช่วยนะครับช่วยลากตรงนี้ ตอนแรกดึงมาเหมือนหลุดนะครับเหมือนปลาจะหลุดออกจากกอแล้วให้น้ำฝนลากครับเลยกลับมาไม่ได้ครับเนี่ยครับผมน้ำฝนกำลังดึงมาไม่ได้ครับ มาไม่ได้ตอนนี้ติดอีกครับติดอีกผมลองเช็คนะครับลองเช็คดึงทีนึงนะครับ ดึงก็ไม่มาครับดึง ไม่มาครับผม นี่ก็คงจะต้องเป็นรอบที่สองครับผมที่ผมต้องลงไปอีกครับ นี่นะครับ ลอง ทดสอบครับดึงอีกทีนึงครับผม ไม่มาจริงๆครับ ไปครับรอบสองครับผม เป็นการเสียเวลาเล็กนึงนะครับเพราะว่า จบเกมแรกไม่ได้ครับผมต้องไปรอบที่สองครับผมกระดึบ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  ลอยไปครับแต่ว่ารอบนี้ครับมีพิเศษขึ้นมานิดนึงครับผม
ปลาไหม ได้ปลาไหม ไม่ว่าดู
ไปเจอ มันเป็นคันนะครับผมเป็นคันดินนะครับไม่รู้ว่าเป็นคันดินนะครับเหยียบได้ผมยืนได้เลยประมาณเคียงเอวนะครับ ตอนนี้กำลังแหวก พันเยอะมากครับ พันพวกสาหร่ายพวกป่าบัวนะครับเพราะว่าผมตกเหยื่อสดนะครับส่งสาย ตอนนี้กำลังดึงนะครับเหมือนเจอนะครับเหมือนเจอ เนี่ยผมกำลังลื้อ สวะออกจากปลายสาย
มาโต๊ะมาโต๊ะที่หลัง
ลำเชียงไกรนะครับผม บานเจี๊ยบ นานกันอาฟุกนะครับกับจานฝนครับผม แต่ว่าตอนนี้ครับ รถจะไหลตกครับผม หวานเจี๊ยบเลยพอดีได้ เพื่อนร่วมทางครับพี่ ในหมู่บ้านมาช่วยนะครับผมกำลังจะลากขึ้นนะครับ
เดินหน้านิดนึงครับ เดินหน้าเดินหน้า เดินเลยครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันครับผมหน้าฝนนะครับ มาด้าครับผมกับมาด้านะครับ มาช่วยกัน
ปีแรกที่ฝั่งนู้นเลยด้วยครับ
ดูนะครับ เอาเลยพี่
เอาเลยครับเอาเลย เอาให้สัญญาณเขาดู
เอาเลยพี่ไปเลย
เลยครับผมไปเลย
เอาแล้วครับ โอเค ลากเลยครับ ลากยาวเลยครับ เป๋เลยครับ <laughs> โอ้ ถ้าไม่ได้น้าฟุกนี่ขึ้นไม่ได้เลยครับเนี่ย ดู
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยครับ
ยื นดันหน้ารถขึ้นเลยครับ โอ้โห ดูครับ เกือบ หนีมาได้นี่ครับพี่ เจ้าถิ่นช่วย ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ยืม เอาเลยเอาเลย